หิวแสงเหรอลูก ลูกๆเท่ง พร้อมใจกันโพสต์ ไอ จี Story อ่านแล้วมีสะดุ้งสื่อถึงใคร ทำเอาหลายคนตกใจกันใหญ่ว่าเกิดอะไรขึ้นพลอยและพลอย ลูกสาวคนสวยทั้งสองคนของตลกชื่อดังอย่างเท่งเถิดเทิง ที่พร้อมใจกันโพสต์ข้อความผ่านทาง ไอ จี Story ในระยะเวลาใกล้เคียงกัน โดยน้องพลอยลูกของเท่งเถิดเทิง ได้โพสต์ภาพมีมผ่าน ไอ จี Story ของตนเอง โดยมีข้อความว่าหิวแสงเหรอลูกจากนั้นผ่านไปได้ไม่นาน ได้โพสต์คำคมอีกว่า คนบางคนใช้เวลาส่วนใหญ่ในการพูดถึงคนอื่นในทางที่ไม่ดี ส่วนคนบางคนใช้เวลาส่วนใหญ่ในการทำสิ่งดีๆที่คนพูดถึง สังคมจะเริ่มล่มจมเมื่อคนประเภทแรกมีมากกว่าประเภทที่สอง ในขณะที่พลอย ลูกสาวอีกคนของเท่งเถิดเทิง โพสต์ภาพมีมผ่านทาง ไอ จี Story เช่นเดียวกัน แถมยังเป็นช่วงเวลาใกล้เคียงกับพลอยอีกด้วย โดยในมีมดังกล่าวมีข้อความว่าเป็นความรู้สึกที่พูดไม่ได้ เรียกว่างานนี้ทำเอาต่อมเผือกทำงานอย่างหนักว่าเกิดอะไรขึ้น กับทั้งพลอยและน้องพลอยกันแน่ แล้วทั้งคู่โพสต์สตอรี่สื่อถึงใครหรือเปล่า หรือแค่เป็นมีมข้อความธรรมดาเท่านั้น งานนี้ต้องรอฟังคำตอบจากน้องพลอยและน้องพลอยอีกทีนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ